มันเบิดแล้ว อันนี้คือมันเหี่ยวดิ
บอกอย่าเบิ่งวิธีว่าเฮ็ดจังได
เออ
ที่จะเอาแป้นนั้นห้องอยู่
มันเขาเจ้ากะนี่ไว้ให้มันเอียงๆไปเนี่ยเสลียงมาหน่อยนึงเนาะ
เบิดแล้วมันบ่นี่เอ๊ะอันนี้ยังเนาะ
อันนี้มันยุบเลยตะกี้มันก็สูงไปละ
เออมันเบิดอันนั้นละ
อันนี้เฮ็ดมันเสือเฮ็ดมันเบิดแล้วมันบ่ค่อยสนใจแล้ว
เช้าเช้าเก็บแล้วว่าใช่ไหมใช่ไหมอืม
นี่เขาต้องต้องเอียงเอียงแบบนี้เด้สั้นสั้นไหมเนี่ยสั้นเอียงเอียงแบบนี้
อืม
เวลาเลี้ยงมันสิเขาเลี้ยงขึ้นแล้วมันสิเนื่องเนื่องแบบบ่ล่ะแต่ว่ามันเบิดแล้ว
อืม Hello YouTuber สบายดีสบายดี
แล้วมาเบิ่งคอกเฮ็ดพี่น้องจ๋าจื้อได้บ่พ่อใหญ่อันมาจากเมืองนอกอะไรซุมื้อบ่ได้ไปเมืองนอกเลยแม่นบ่
<laughs>
แล้วมาใช้ชีวิตอยู่บ้านสิมาเฮ็ดสวนซุมื้อนี่เออเราเฮ็ดบ้านสวนสองหลังสามหลังพุ่นได้ยังปลูกแน่มื้อนี่อยู่สวนเจ้า
อัน มีหลายอย่างอยู่
คันบ่มีแล้วมาเอาเด้อค่ะหัวสิงไข่บ่ได้อึดนี่เป็นป้ายข้างหลังเนี่ย
เออ
อืมเผือกมัน
อืม
เราอยากปลูกเห็ดเราก็เลยมาเบิ่งว่าเฮ็ดแนวใดแล้วว่า
เออฮะนี่ได้ยังมีอยู่นี่
เออ มันออกอยู่แต่มันเอ่อ
เศร้าเก็บหรือเปล่าเนี่ย
มันมันยุบลงเด้พอเสื้อเฮ็ดมันเบิดแล้วมันก็ยุบลงแต่กี้มันก็เลี้ยงอยู่พี่แหละ
อืม อืม
ก้อนมันเบาแล้วมันก็เศร้าออกแล้วเนาะเจ้าเอาน้ำไผ่อันเสื้อเฮ็ด
บ่ทันมีนะ
บ่ทันมีบ่
ก็ค่อยมีอันอันนี้มันซื่อๆค่อยก็
เออเฮ็ดรังแล้วเรียบร้อยแล้ว
เออ อันมุงไว้ยังบ่ทันมีทั้งนี้
อืมอันนี้อ่ะมันสามารถบรรจุได้คันแม่นใส่เต็มอีหลีมันได้หกร้อยเจ็ดร้อยพุ่นเด้อันลงอันที่เห็นเนี่ยคือห้าร้อย
เอา อืม
ห้าร้อยห้าร้อยก้อนเนี่ยซื้อมาก้อนละแปดบาท
ว้าว ดนบ่ใช้เวลาดนบ่
ถ้าเขาเจ้าเอ่อเสื้อเฮ็ดมันเดินแล้ว มันก็บ่ได้ยากเอามากับปลูกบนพ่ออาทิตย์ก็คือออกเลย
อืม
เนาะนี่อันนี้เสื้อมันกินเบิดแล้วมันกินเพื่องเบิดแล้วมันบ่ค่อยออก
อืม
มันเหี่ยวแล้วนะมันเบาแล้ว มันก็ออกก็บ่หลายเนี่ย
บ่จำเป็นว่าใส่อันผ้าขาวเนาะเอาผ้านี่ก็ได้เนาะ
ผ้าอิหยังก็ได้เรืออันเจ้าผ้าไม่เหี่ยนเด้ตะกี้มันก็แอมผ้าไม่เหี่ยน
เออ
ตอกตอกซื้อผ้าใหม่ก็ได้
อ่าฮะ
อันนี้มันหลายปีก็เอาผ้า
โอ้
อันนี้มันทนเด้ไอ้ตัวนี้นะเขาเอามาจากโรงสี
อ๋อค่อยค่อยมุงกันนะค่อยมุงหญ้าแล้วเด้
เออมุงหญ้าหญ้าน่ะดีกว่า
ดีบ่
ดี
มีแต่
ตะกี้ก็มุงหญ้าแล้วมันมันเน่าไปเลยก็เลยมุงเปลี่ยนอันนี้
เออ
หญ้า
อืม
เฮ็ดใหญ่อยู่บ่
โหใหญ่กว่าของเจ้าแล้ว
โอ้ยบรรจุได้เป็นพัน
สูงแล้วก็เขาก็เช็ดตูบนั่งเย็นเด้
อ่า
วันนี้ตอนนั้นข่อยเมื่อเมืองนอก
เปลี่ยนใจ
เขาก็เลยปล่อยเลยเปลี่ยนใจ
ไม่ปลูกเห็ด
มาไผก็บ่เฮ็ดหยังเอาก็ต้องหาวิธีเฮ็ดว่า เออ
อืม
ใช้เป็นประโยชน์หั่นนะ
แม่นดีกว่าเฮ็ดซื่อๆ
อืมโอเค good good
นี่เห็ด
เห็นแล้ว
มาดูเห็ดมันทำไมครับ
ไป
เห็ดมันก็ออกอยู่แต่มันบ่หลายเนาะมันก็มันอยากเบิดแล้วเว้าง่ายๆก็คือเก็บอยู่มันก็ออกเรื่อยๆแต่ว่ามันบ่หลายเนาะก็พอได้เก็บอยู่คันพอแกงพอหยังอยู่
น้องไผตัวน่ะ
อืม
น้องตะวัน
อืม แต่มันเบิดแล้วคือซุ่มนี่มันก็เศร้าออกแล้วนี่มันเหี่ยวแล้วเห็นไหมนี่มันกำเหี่ยวเลยเห็นบ่เนี่ยเฟืองมันเบิดแล้วมันกินฟางหมดแล้วนี่มันเปื่อยหมดแล้ว มันบ่ออกอะเด้ตัวใดที่มันแน่นๆมันก็ยังออกอยู่นี่
อืม
เนาะกะบ่หลายเนาะปีนี้อีกอย่างหนึ่งก็เฮ็ดมันก็ออกบ่หลาย
เออแต่ว่าสวนนี่บ่ให้เที่ยวเลยนะเนาะว่างอยู่ใส่กันมันปลูกเลยสองต้น
เรามาเบิ่งสวนเพิ่นเฮ็ดบ้านสวนแล้วก็ปลูกหลายอย่างคือกันเพิ่นว่า
แม่นบ่หมากกันบ่เด้
นี่เด้ตัวหมากน่ะ
อันนี้แม่นดอกบ่ขาวๆนี่
อะ ดอกอันนี้เป็นรุ่นสองนะรุ่นแรกอ่ะเป็นบ่หลายนี่หมากหมากไฟ
ไฟบ้านเฮาบ่นี่หรือว่าแม่นบ่
หมากไฟอ่าแต่ว่าบ่แม่นหมากไฟป่าได้หมากไฟป่ามันสิสมหน่วยน้อย
อืม
แต่ว่าหมากไฟอันที่เขาเจ้ากล้าขายเนี่ยมันจะเป็นหมากไฟหวานหมากไฟลูกใหญ่เนี่ย
อืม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 
มันเป็นสองรุ่นรุ่นแรกอะกำลังอันนี้รุ่นสองเนี่ยเป็นแต่เงาพุ่นเด้
เออ
อืมดอกหมากไฟบ่ได้เอามาปลูกบ่
บ่ บ่ยังบ่มียังบ่มีมีแต่ลำไยหลาย
อืม ลำไยน่ะปลูกยากเด้ปลูกยากส่วนใหญ่จะตาย
ลำไย ติดอะของข้อย
ติดแต่ว่าปีสองปีแล้วก็ทยอยตายนำ
โอ้
เคยปลูกหลายอยู่บ่เหลือพวกอาลิ้นจี่ลิ้นหยังอ่ะ
เออของการก็อยากใส่มากอันนี้หลายอยู่มาเขียบนี่
เออมาเขียบน่ะโอเคเนี่ยมะม่วงอ่ะต้นนี้น้อยดอกเต็มนี่เห็นบ่มะม่วงโลนะหน่วยละเป็นโล
เออ ไปซื้อมาใส่นี่
อ่าซื้อมาบนเขาเจ้าขายแถวหลักสามสิบห้า
เออเราเห็นอยู่ไปเลยสามเทื่อละ
มะม่วงมันม่วงหยัง
เจ้าครับ
มักมีเป็นหลายเด้แถวสวนก็เป็นหลายต้นอันนี้กล้าจากเม็ดเนี่ยก็เป็นละเริ่มเป็นละ
เม็ดนี่มันมันมันได้ดีก่อนอัน
เออแต่ว่าต้นลำมันใหญ่สมบูรณ์แล้วมันก็สิเลี้ยงลูกดีกว่า
แม่น
ถ้าต่อนี่มันต้นน้อยๆเห็นบ่นี่ถ้าเป็นลูกหลายแน่แล้วก็เหี่ยวเหลือง
อันนี้อายุมันเท่าไหร่ล่ะเอาปลูกจักปีแล้วประมาณ
ประมาณสามปีแล้วสามสี่ปี
ไปกินมาแต่
แม่นซื้อมาคือเป็นลูกแล้ว
อืม
ไอศครีม
โอ้ thank you thank you
พ่อใหญ่กินแล้ว
โอ้ thank you very much. โอ้มาเมื่อ
มาเฮ็ดนาบ่ปีนี้
ว่าอยู่แล้ว
ป๊าด
อืม
คือสิมาเฮ็ดนาซ้ำเฒ่าบัดนี้
ลองเบิ่งอย่ามันลืมอ่ะนะ
สิมาลุงลุงอันมาเอา
เออ
บ่บ้านเฮาน่ะไปอยู่ไสมันก็บ่ลืมดอกก็ยังคิดฮอดบ้านเจ้าของคือเก่า
ป่า
ไปอยู่เมืองนอกจักปีนะ
สี่สิบหกปี
ครับสี่สิบหกปี
อ่ะ
แต่ห้าบ่ทันได้เกิด
แต่ปีพันเก้าร้อยแปดสิบ
ข้อยก็บ่ทันได้เกิด
อ่า
ไปตั้งแต่สมัยอพยพนั่นบ่
เออพุ่นแหละ พันเก้าร้อยแปดสิบฮอดแล้ว
เราเกิดแล้วเหรอ
มา เรื่องเกษียณ
เราหาสิกว่าได้
ฮะ
เพิ่นได้เป็นนั่นแล้ว
บ่มีที่พันเกิดหรอก
เออ
บ่จักซ้ำเนาะ บ่จักซ้ำ
เอาวะ
ตอนเขาจากกันกับแม่เจ้าก็เป็นแม่อ่อนคนนี้เหรอ ก็ก็ไป
โอ้เนี่ยผิว
เออแม่แก้วน่ะเป็นเป็นเอื้อยและเป็นน้องนะ
น้อง
เป็นน้อง
แก้ว
ที่มักไปกับคุณยาย
แม่เจ้าตอนเราเป็นสาวงามไหน
กินบ่ได้ กินบ่ได้
งามกว่าลูกอีกเหรอ
สี สีรวยนี่แหละ สีดำๆคำ
ลูกแล้วบอกขี้ลาย ตะกี้เราอะไรน้อยอันนี้เราใหญ่ได้ไหมเราใหญ่ชูงตะกี้เราคน
อืม
โอ้แล้วน้อยเห็นแล้วโทเป็น
ใหญ่ชูง
ปีคอยมาปีนั้นน่ะเนาะเพิ่นมากอดแขนข่อยเนาะเพิ่น
ร้อยมานี่น้อยเขาน้อยเขา
ลืมกันเลยบอกเพิ่น
เอาไปใช้มือนี่
ไป
บัดมาปีนี้ข่อยห้องใส่เพิ่น
ปฏิบัติผู้และ
อ่า
บันตะติวน้องเมฆเขา
โอ้ไปไกลแท้
ไก่นั้นข้างบ้านนั้น
อันนี้มันใกล้ไหนถูกขึ้นทางทางเหนือผมเห็นเราไปไกล
บ่ไปลูกบ่ไป
มือได้มึงจะไปสนุมัน
ไปเดือนหน้าเดือนนี้บ่ได้ไป
ฝากได้บ่
ฝากหยัง
ซื้อต้นไม้นี่นะ
โอ้ยเขาบ่ให้เอาข้าม
แม่นวะ
ฝั่งไทยเขาบ่ให้ข้ามผิดกฎหมาย
นี่นะนี่อาราเพอนี่
ได้เป็นบางต้น
ผิดกฎหมายได้แต่มักสีดา นี่นะนี่ขึ้นไปเอาอยู่ในรักสามสิบห้านี่
มันบ่มีอะโวคาโด
เออ
บ่มีว่าคาโดบ่
บ่
ที่บ้านได้ไปซื้อมะขามหวานมาแล้วเขากากไว้อยู่ท่า กากต้นไม้ไว้บ่ได้เอามาบ่
โอ้แม่นแน่เนาะ
เขาผิดกฎหมายซุมื้อนี่
จัก
อืม
เขาบอกให้ความแต่นี่ก็ได้
เออพวกต้นไม้อะเอาได้แต่บักสีดา
เออ โอ้
อยู่เมืองนอกคือกัน บางรัฐนี่เขาจะบอก
เขาก็ยันเฮาเอามาขยายพันธุ์นั่นเด้
เออเขาบอกให้เอาผลปลูกเข้าไปเลยแหละ
ซื้อได้แต่หมากมัน
เอ้ยคำยิ่ง
โอเค
ได้ลำไยก็ได้
กันนี่ชูเอ้ ยคำยิ่งกันนี่ ไปกินน้ำอีกไป
โอ้เนาะ
เอาไปไปบอกคนงาน
เขาก็กักกันเนาะ
มาโลดหน่อยนะ
แต่กี้ก็บ่ได้บ่ได้เป็นหยังนะฮะก็บ่แม่นฮักกะปีนี่บ่
เมื่อคืนนี่เป็นยังไฟไหม้ยัง
ไฟไหม้ป่า
ฮะ
เนี่ย
บ่เราอีพวกเราเนี่ยเบิ่งแต่แน่นะเห็นชักเห็น
ไฟไหม้ป่า
โอ้บางมื้อก็กระเบิ้งบางมื้อก็บ่ได้เบิ้ง
บ่แม่น บ่แม่นนายายรวยไหม้เบิดบ่
โอ้ จักแล้วอืออือมาทางเทิงผม
เอาบ่ได้มีไผไปเบิ่งเลยบ่เช้านี่นะ
มือ
เออ
คันมือเราเมื่อยเราบ่เบิ่ง
บ่เลยพาสิไปตกขึ้นไปบ่ได้เบิ่งบ่จ้ะ
ให้ไอ้เลิศน่ะสงสัยใหม่มาเบิดละให้นะ
ข้อยอาจสิเบิ่งอยู่คุมื้อ
ให้นะบ่
เออให้ปลูกทั่ว
บ่มันล่มไปจั่งซั้นมันไปใหม่
ให้นะมันลูกแห้งผมมาเลาะห้องนะ
คันใหม่มาทางนี้ก็บ่ได้ยัง
บ่ได้ไปใกล้เลย
ไปเดียวตื่นมาแล้วไปเบิ่ง
บ่ได้เพราะสวนน่ะ
จะไปสิไป
แล้วมันมีอะไรเนาะ
โอ้ยเหมือนกันเป็นสาวแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
เออ
เป็นยูทูบเบอร์ เต็มโตแล้วเนาะ
เป็นมือกล้องนะมาบ้าลุงลุง
ลุง
ปลูกหยังแน่ปลูกอะพวกอ่า ต้นไม้นะ
อ่าตอนนี้สิมีมะพร้าวมะพร้าวก็มีห้าต้นข้าวน้ำหอม ลำไยห้าต้น อ่าจำพวกอ่าไม้ยืนต้น
เลือก
มะเขียบ
มะม่วง
มะม่วงมะฮง เอ่อ
นี่
เพราะว่ากำลังว่าสิลงบักฮุ่งเดี๋ยวนี้ขุดไม้แล้วก็
มี
กำลังสิไปหาเบี้ยบักฮุ่งมา ปลูกลง
ต้นใหญ่เลยทางนี้เลยตามต้นมัน
พวกต้นไม้พวกนี้เขาวางระบบบ่ดีแล้วคือตายเลยยามแล้งแล้วมันแห้งเนาะ
เจ้าก็ไปเบิ่งล่ะ อันนี้ว่าว่าน้องข่อย
นี่เนี่ยเห็นเขาเจ้านี่นั่นนี่น่ะของเขาเอื้อยอันนี้เอื้อยหนูน่ะ
เจ้าเจ้าบริษัทหูเบิ่งบ่
เราแห้งปลูกหลายมากอ่า
หาตรงนี้เบิ่งดู
ทุเรียนยังลงหมดเป็นแสนแสน
น้ำบ่หลาย
แล้วมันตายแบบสิเบิดแล้ว
อืม
มันอยู่รอดแต่พวกที่เราใส่น้ำหยด
โอ้โนนบางหินน่ะ
มันบ้านเฮาน่ะดินมันแห้งๆดินนะ
มันกระแดง
มันต้องมีน้ำมัน
แม่น
คือคือเห็นว่าทางขึ้นปากซองน่ะสวนมัน
เออเป็นหมากเขาเจ้าฮักกระปลูกวางหาหกปีเองเด้
บ่อย อืม
ตอนแรกเขาก็ปลูกแล้วก็เขาก็เม็ดคลองน้ำหลังเลยเนี่ย
อืม
เป็นหมากแล้ว
ปลูกปลูกแต่อีแกง
พวกต้นพร้าวมันมักน้ำ
ต้องเอาเห็ดคลองเนาะ
เนี่ยเขาข่อยอยู่ในหน้าสวนไปเบิ่งนะ ปลูกวางสามปีอ่ะ
เขาเบิ่ง เออเขาเบิ่งอยู่เขา
นี่ อันนี้ก็รดน้ำตลอดมันอยู่ใกล้น้ำเด้
ของของข่อยก็ห้องกันใหญ่ คันที่ว่าก็
คันมันอยู่ใกล้น้ำแล้วมันรอด
ปลูกรุ่นเดียวกันกับเจ้าหั่นแหล้วของข่อยโตอันทางคันน่ะแต่มันบ่มีผู้ครัวให้เด้
อ่า อันนี้เจ้าเฮ็ดสวนต่อไปปลูกสวนตะพุ่นบ่
น่าดู
เออน่าดู
หลังบ้านเลย
สวนนี่เด้ค่ะ
ตัวนี้ เอ่อบ่มีหยังเดี๋ยวนี้
น้องปลูกมะเพชรเต็ม
เพราะว่าน้ำบ่เพียงพอ
มันต้อง
เออ
มีสระแล้วก็เจาะโซลาร์เซลล์เนาะมีแท็งน้ำจั่งซี้นะ
เออ เออ สามีแล้วแต่ว่า ต้องได้อันโซลาร์เซลล์ใส่
แม่น
มีแต่น้ำอันนี้ธรรมดานี่นะ
คันเรามีแท็งน้ำมันก็สบายเดะเวลาเราปล่อยปล่อยน้ำไปหรือว่ารดมันสิง่าย
อืม อืม
เนาะ
ดูดีค่อยมีอัน เจาะ
ไปอยู่เมืองนอกสี่สิบปีสิกลับมาเฮ็ดนาซ้ำเฒ่า
มีแต่ข้าวสารอยู่พุ่นน่ะ
คือฮอดซะเว้ย เมืองเพิ่นแห้งท้ายป่าออกโอ้ยกูอยากมากินป่าเด้ว่ะ
เจ้าลงลง
เบิ่งอยู่ซุมื้อนะ
ป่า
โต้งเลย
ยามนา
โอ้
ป่าตอง
จังมา
ยยามป่าลงโต่งมาโลด
อะนะ เออ
จะมาโลดยามนานำ
ม่วนแหละ
ปลาเข็งอะหลายคัก เพื่อเอาเป็นถังพุ่นน่ะ เนาะ ไปอยู่เมืองนอกก็อยากกินของบ้านเฮา
ย่อ
อืม
ย่อคุณแล้วก็ชั่ว
แม่นกินฮอดได้เนาะ
อืม
แล้วก็
ขนาดไปอยู่กรุงเทพยังอยากแต่ของบ้านเฮา
เออ
เดี๋ยวจะอยู่เมืองนอก
เนาะ
ก็ได้กินอยู่อาหารการกิน
ทุกคนไปอยู่พุ่นก็กินอาหารบ้านเฮาแหละบ่ได้กินอันนั้น
ตลาดนี่แหละ
อืม
เขาก็กินของฟรีเซอร์
เขาดี เขาที่หนึ่งเนาะ
ของแช่แข็ง
เขาที่หนึ่งเขาส่งออกไป
อาหารบ้านเฮาเขาเจ้าก็มีขายแม่นบ่ล่ะแต่เป็นอาหารแช่แข็ง
อืมผักกระเดามะกอกยังมี
ยัง
อืม
เรามาแต่เมืองนอกเราก็เฮ็ดบ้านสวน ทำเกษตร ปลูกสวนผักสวนผลไม้ เรามาแต่ละปีแล้วก็มาแวะได้กับคนในบ้านบ่มีนั่นล่ะเนาะ แล้วก็มาเบิ่งสวนมาเบิ่งวิธีการปลูกการเฮ็ด ไปอยู่เมืองนอกสี่สิบปี
เก็บไปงัวยังบ่ได้เก็บ
จะเอาหลายหลาย จะได้สองคนว่ะ
กะหล่ำดอก
เอามือหน่อยมาแกะกันมา
ดอกกระโดน เอาไปกินกับก้อยกุ้ง เราก็เก็บเอาดอกกระโดน มักแตงมีบ่ยายรุ่น
ตรงนี้ฮะมาแตกกันทีนี้ทาง
นี่มักอื้อน้อยหลายแล้ว
เอามาก็มาใส่ใส่แกงกันไปโอ้ยคือแกงกระจะ
มักอื้อก็บ่ค่อยมีหน่วยใหญ่
แกงน้ำมันแซ่บแต่ว่า
แรกแรกมันจะเป็นมา
มากับมาก็ถึงใส่แกงน้ำมันนั่นแหละ
เอาตัวนี้เพราะเลี้ยงปลานะ
แม่น
แม่นแล้วอีบ้านมาก่อยป่า
ผู้เฮ็ดไปแท้
ปลาลูกนี่ครับ
แล้วโบราณตัวบอลมันโจมันเทียงอะไรพอดีตั้งมาบ่อนผ่านเพียงบ่เตี้ยขึ้นภู
เป็นทางลงหมดนี่
แม่นทางลงทุ่ง
พวกเขาที่เลี้ยงหมูน่ะไปเลี้ยงอยู่พุ่นน่ะดีที่สุด
เออถูก
ของตะไคร้บ่ตัวนี้
เทียทางไปไพ่กับไปน้ำกันอยู่แล้ว
โอ้เราเห็นผักเว้ย
เนี่ย
เออพ่อใหญ่ใครแบบ
มันเขาก็เอาไฟแต่หันลงไปหันเนาะ
เย็บแล้วบอกแปะพี่รีบหมาหาวอยู่ในหัวนี่
ครับครับครับ
โอ้ไปเอาของขาวมาก็
มีคือบ่เห็นให้ใหญ่แบบนี้
ถ้าเฮ็ดให้ใหญ่ต้องได้เฮ็ดนาหว่านเด้
เออโอ้ซ้ำเราสิได้กัน
บักหุ่งยายรุ่นก็เป็นตลอดทั้งปี ในป่าแซวๆอีกแล้วปล่อยป่า สาวันปล่อยป่าหั้นก็เอามาปล่อยป่าก็ไปซื้ออยู่ฝั่งไทยพู้นเด้
ปลายังมาเลี้ยง
ปลาตะเพียนปลาหยังนั่นล่ะ
ปลาเค็ง เออ
ปลานิล มักแปบมันยิ่งแก่ยิ่งแซ่บเด้มันมัน
คือบ่มีบาดแก
มันนาย
ออเดอร์ให้
โอ้ยเป็นลายหมากมาปลูกเบิดวันนี้
บ่มีสมมุติว่าเขาออเดอร์มาแต่ไทยนี่เขาก็ส่งอยู่ว่าพวกกันนั้นนั้น delivery เขาพวกเอ่อ
ส่งยัง
ส่งเครื่องนะ
ได้
ได้บ่
ได้
นี่ได้เคยสเนรี
เออเก็บ
เด้เอามาปลูกบ่ลกมาปลูกอ่ะสองสามต้นก็กินบ่เบิดเด้ผักตั้งสาย
ได้
เออตัดแล้วปรุงใหม่อย่ารุ่นเก็บผักให้ทั้งหมักเขือเทศทั้งหมักเอือกะหล่ำดอกต้นหอม
เก็บน้อยหกแบบนะนะนะ
นี่เป็นยัง
ทั่วดินฟังนะ
เอาของอย่างมาไว้แต่เราปีแล้ว
ขอบใจขอบใจ
ไม่แกงบ่
โอ้บ่ยากดอกแล่นเข้าปากซองกันซับสิแกงหาบ่เป็นเด้อมีแต่ขอบใจขอบใจ
ยายมาสิมาหาเราอีก
ไปนั่นที่
แถวนี้ก็ตัดแล้วดอกกะหล่ำเนี่ยเต็มอยู่ตัดเบิดแล้วตัดขายเบิดละ
เมื่อเมื่อใดมึงจะออกไปอัตโนมัตินั่นน่ะออก YouTube เนี่ย
โอเคโอเค
สิฝากตรงนี้
สิไปเดือนหน้าประมาณวันที่สองบ่
พักยาครับเครื่องเอาก็ได้ตัว